ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Big Gaming Roblox นะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวคาราเต้มนุษย์เนี่ยคือมันอัปเดตมาแบบนานมากหลายปีนะครับก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับแล้วก็สอนวิธีหานะก็ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบหรือไม่ก็กดให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวไปดู skill กันนะครับ skill Z เป็น Steam Charge First Fist ครับเป็นอย่างนี้ครับชาร์จแล้วก็นี่เป็นหมัดหมัดลมอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะครับ นี่ ต่อไปเป็น Deadly Shower นะครับเป็นการชาร์จน้ำแล้วก็ นะครับเหมือนผลแสงเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับส่วน skill ต่อไปใช้สองร้อยห้าสิบแบตเตอรี่เป็น Heavy Water Punch ครับการชาร์จน้ำแล้วก็ เป็นพุ่งไปครับ แรงอยู่ครับ อ่าประมาณนี้ อ่า โอเค แล้วก็ ส่วน Heavy Water Punch สามารถใช้เป็นแบบสามารถใช้แบบในการเดินทางได้ แบบไกลนะครับประมาณนี้อันนี้หนึ่งแล้วก็ เห็นไหมมันก็ไกลนะครับไกลพุ่งอะไรแบบนี้ส่วนวิธีหาคือให้ท่านผู้ชมนะครับไปเกาะ มนุษย์เงือกตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับโอเคไปกันเลย เสร็จแล้วผมจะไปตีแฟรงกี้นะครับถ้าเกิดมันเกิดนะครับถ้าเกิดไม่เกิดก็อาจจะไม่ได้ตีนะครับ โอเค อันนี้คือมันจะอยู่ใกล้เกาะตรงนี้นะครับนะครับ อ่าใช้นี้ได้นะครับ มีบอสหรือเปล่า เดี๋ยวมาตีบอสให้นะไปตีบอสกัน มาเล่น จะได้เงิน มันก็ได้อยู่แล้วแหละ โอเคครับได้ละ เลย เดี๋ยวไปเกาะมนุษย์เงือกครับ เปลี่ยนไปเลย ใกล้ถึงแล้ว โอเคมาถึงแล้วนะครับขออภัยด้วยนะพอดีเปิดพัดลมข้างๆเสียงลมอาจจะเข้านะครับ โอเคลงกันเลยครับก็เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไป ที่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็น มาตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า เสียตังค์ พอมาถึงตรงนี้ครับให้เราไปฝั่งนี้นะ แดช แดชมาเลย มาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาตรงนี้ ก็จะเป็นกำแพงอันนี้เข้าไม่ได้นะครับต้องมาตรงนี้อ่ะเราก็จะเจอกับจิมบีนะครับ คุยกับเขาได้ อ่ะราคาประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ โอเค นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ช่อง Brave Gaming Roblox ด้วยนะครับใคร ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย